ครับมาทานข้าวแล้วนะครับ ทานข้าวเป๊กโก้หลุดนะครับเป๊กโก้หลุดแล้ว ดีใจด้วย <laughs> ดีใจด้วยเป๊กโก้ไม่ได้
แต่เราก็ต้องสู้ต่อครับ
เราต้องผมต้องสู้อยู่แล้วนักสู้ทนาย สู้ต่อฮะถึงยกแรก จะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับยังมีโอกาสสู้อีกยังมีหลักฐานหลายชิ้นที่เรายังต้องไปว่ากันใหม่นะครับ ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับไม่เป็นไรครับประกันตัวมาสู้ นะครับ นักสู้อยู่แล้วมั่นใจว่าเราไม่ได้ทำผิด เรา อะไรนะ เราก็ต้องสู้นะครับ สู้ต่อก็ขอบคุณศาลนะศาลเนี่ยก็ อันแรกก็ 2
ศาลลงโทษ
ท่านใจดีท่านใจดี
ศาลลงโทษสถานเบาแล้ว
ศาลเบาแล้วนะครับ2 ปี
3 เดือน
13 เดือน
13 เดือนนะครับ2 ปี 13 เดือนแต่ว่าก็
ยกฟ้องข้อหากระทำชำเรา
ยกฟ้องข้อหา
กระทำชำเรา
กระทำชำเราแล้วโดนอะไร2 ปี
ครับ
โดนก็
แล้วก็พยายามข่มขืน
ครับ
รู้แค่ข้อพ
แต่หลักฐานยังมีอีกนะครับสู้เราจะเปิดทั้งหมด
อเดียว
ว่าไปตามเกมก่อนครับนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงครับไม่เป็นไรครับสู้ต่อ สู้ต่อมาเลยโม้